กราบสวัสดีครับ พบกับผมดีอาเทนาและนี่คือlast day เป็นอีก mod หนึ่งครับ ที่จะ ไปหามาแล้วนะ ไปหามาแล้ว คือมีน้องคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าพี่ครับ มันอัปเดตใหม่แล้วเนี่ย แต่ทำไมใน mod มันไม่มี ไอช่องใส่ยาใส่ของ คือตอนนี้หาให้แล้วนะฮะ แต่ mod ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อเสียก็คือ ไอเงินที่ เรากดกันมา มันไม่สามารถใช้ได้ใน mod นี้นะครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือ อาวุธ ไม่พังครับ ไม่มีวันพัง นะครับ ยิงยิงไปครับ ไม่พังครับ ก็ยิงยิงแหลกไปเลยครับ ยิงแหลกไปเลย ไม่มีทางพังดูเกรดครับ เกรดของอาวุธทั้งชุดทั้งอะไรไม่มีเลย ไม่มีจำกัด แล้วก็นี่ครับ ช่องใส่ของ ใส่ยาใส่อะไรนะฮะมาแล้ว นี่ใช้ให้ดูด้วยครับ อ้าว เมาครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับ เอ๊ะมันต้องทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ เข้าห้องน้ำเป็นเจ้าเพิ่งเคยเห็น อ่ะ อัปเดตกันจริงๆนะครับ mod นี้ ก็นี่ครับ ส่วนเงินก็เราไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ ก็คือ mod นี้ผมว่าเป็น mod ที่ สมจริงที่สุดนะ เพราะในชีวิตจริงคงไม่มีใครโดนซอมบี้ตีแล้วเสื้อผ้าขาดนะครับ นะ ไม่ใช่แบบThe Death of School The School of Death อะไรอย่างไงแหละนะ H 18บวกนะ โอเคครับ ยังไงก็หาให้แล้วนะ แล้วก็ต่อมาต่อไปนี่ ผมจะพยายามหาเรื่อยๆนะ ผมเจอแล้ว ผมเจอแหล่งแล้ว แต่ คือ ผมขี้เกียจลบแล้วลงใหม่อ่ะ นะ เดี๋ยวอัดนี่เสร็จก็ต้องลบแล้วก็ลงใหม่เลย ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่พี่ครับทำไมไม่สอน อะไรนะ save ตัวเกมอะไรเงี้ย คือมีchannel หนึ่งเขาทำแล้วครับ ผมก็ไม่อยากจะไปทำตามเขา นี่ที่ผมลง mod ใหม่ก็คือผมไปดูมาแล้ว แต่ละช่องเนี่ยยังไม่มีใครมาลงว่า อะไรนะ ใช้อาวุธไม่มีวันพัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบใช้เงินไม่จำกัดกดได้เรื่อยๆ ซื้ออะไรได้นะฮะ แต่ mod นี้คือ mod ที่ นี่ครับ ใช้ของได้ แล้วก็ มีช่องใส่ยาให้อาวุธ ไม่มีวันพังเสื้อผ้าไม่มีขาดลุงลิ่งอะไรนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตายได้เหมือนเดิมโดนตีตายได้อะไรได้เหมือนเดิมของก็ เนี่ยครับ ต้องเล่นเองอะไรเองหมดเลยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ mod ต่อไปเจอกันแน่นอนครับ เร็วๆนี้เลย เดี๋ยวลบตรงนี้เลยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ